หนังสือไม่มีตัวทอทหารอีกพิมพ์หนึ่งนะครับครูบาอาจารย์ หน้าตาหลวงพ่อก็ไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ <laughs> องค์นี้กับองค์ที่ถ่ายทำมาก็เป็นคนละพิมพ์กันอย่างเห็นได้ชัดเลย ครับ จากศูนย์พระ ARL นะครับ ถ่ายทำให้ได้ดูดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูพระให้ดูหน้าจำพระให้จำหน้าเหมือนกับจำคน ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านได้สังเกตดูว่า หลวงปู่ทวดนะที่ผมถ่ายวันนี้หลังหนังสือไม่มีตัวทอเนี่ย เป็นคนละพิมพ์กันเลยนะครับทั้งหมดสี่องค์ที่ผมถ่าย ในนี้ผมก็มีแค่นี้เลยครับครูบาอาจารย์ จะหาทุกวันนี้ก็หาไม่ได้แต่ก็โอ้ เส้นข้างถนนอย่างเราไม่มีปัญญาจะซื้อจะเช่าหรอกครับเพราะว่าแพง ครับ ก็บางท่านก็บอกว่าโอ้โหองค์หนึ่งเป็นหลายๆแบบเจ็ดหลัก เจ็ดหลักไม่พอนะครับอย่างมากกว่า เจ็ดหลักตอนแบบ เลขขึ้นหน้าด้วยเลขสองเลขสามก็มีจริงเท็จอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบ แต่สำหรับเขียนข้างถนน ไม่มีเวลาไม่มีโอกาส ไม่มีวาสนานะครับ ที่จะ ได้แบบราคาถึงขนาดนั้น ครับแต่ถ้าผมได้ขนาดนั้นก็คงจะ ไม่เหลือมาถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูอยู่นี่นะครับ สี่องค์นี้ถ้าถึงหลักนั้นผมก็กินทั้งชาติเลยสำหรับคนแบบ ข้างถนนอย่างเราครับ เพราะว่าเงินกับเรา ร้อยเงินพันมีมูลค่าใช้สอยกันแบบ คนแบบข้างถนนนี่ก็อยู่ได้หลาย หลายวันนะครับ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน พิมพ์นี้ออกจากคมชัดกว่าพิมพ์เมื่อกี้นะครับครูบาอาจารย์ ครับโอ้ดูธรรมชาตินี่แหละครับผมว่ามันง่ายมากนะครับสำหรับพระ แท้กับพระเลียนแบบ ดูแบบความเนียนนี่แหละครับความเนียนของ เนื้อตามซอกตามมุมอันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมจัดอยู่ในทองแดง แต่ในนั้นผมจะพิมพ์ส่วนมากจะว่านวโลหะและโลหะผสม เพราะว่าตรงนั้นน่ะครอบคลุมหมด จะเป็นเนื้ออะไรก็จะเป็นเนื้อ เป็นเนื้อนวะเป็นเนื้อโลหะผสมอยู่ดี ผมก็มักจะ ใส่ใน ศูนย์พระในการพิมพ์พระว่าเป็นพระเนื้อนวะโลหะ และโลหะผสมก็เพราะตรงนี้ ถูกต้องและคุมไป ทุกเนื้อนะครับพระยุค พระยุค กลางตอนต้นนะครับ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนี่เนื้อทองแดงนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน จากศูนย์พระ ARL นะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ความคมชัด ของหลวงพ่อนะครับ แต่ที่จะแยกแยะพิมพ์อะไรต่างๆนั้นก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ ท่านก็ทำไว้เยอะใน YouTube ในวิดีโอท่านก็ รู้ดีกว่าผมผมเลยไม่พูดในจุดนั้น ผมพูดแต่เพียงแต่ว่าพระที่มีอยู่นี่เอามาให้ท่านได้ศึกษา เอามาอวดเอามาโชว์นะครับ เพราะเป็นยุคยุค สื่อฟรี แต่ถ้ามีสื่อฟรีในยุคที่ ผมเริ่มเล่นพระก็คงจะ ทำวิดีโอให้ท่านได้ดูมานานแล้ว แต่นี้ผมก็เพิ่งจะถ่ายทำรู้วิธีทำ นิดๆหน่อยๆนะครับแค่เพียงสามปี แต่ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ ยังกรุณาดูก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์เพราะหลังหนังสือเนี่ยก็ มี หลายบล็อกอย่างที่บอกนี่แหละครับ มีหลายพิมพ์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน รู้ดีกว่าผมนะครับในจุดนี้ผมก็เลยไม่พูด เดี๋ยวจะ ผิดพลาดไปแล้วมันก็ ไม่มี ไม่มีประโยชน์ <laughs> เพียงแต่ว่าดูก็ให้ท่านดูที่พระที่ถ่ายทำไปผมว่าเป็นพระแท้ผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ศึกษากัน ครับ เรื่องราคาเรื่องค่าเช่านะครับผมก็อยากได้นะครับ แต่ก็ไม่มีแบบความสามารถที่จะ ให้บูชาได้ในราคาที่สูงเหมือนกับคนอื่นเขาผมก็ต้องเก็บครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ